คือต้นเหตุของความทุกข์นี้ก็คือตัณหา เพราะฉะนั้น ตัณหาจึงเป็นสิ่งที่ต้องละถ้าไม่ต้องการทุกข์นะคะ ทุกขสัจนั้นเป็นสิ่งที่ต้องรู้เพื่อกำหนดรู้อาการของมันทันต่อท่วงทีก็จะได้ไม่ให้มันบังเกิด แล้วก็รู้ลงไปให้ถึงเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ต้องพยายามละให้จงได้ นี่เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติเกี่ยวกับอริยสัจสองข้อที่กล่าวมาแล้วนะคะทีนี้ข้อที่3คือนิโรธสัจ ก็คือหมายความว่า ความดับไม่เหลือ แห่งทุกข์ วันนี้ก็จะพูดต่อถึงนิโรธสัจหรือเรียกสั้นๆว่านิโรธซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐข้อที่3ของอริยสัจสี่ ความหมายของคำว่านิโรธ ก็คือดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือดับไม่เหลืออะไร ก็คือไม่เหลือ ไฟของความทุกข์ ไม่เหลือเชื้อของความทุกข์อันเนื่องมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานนั่นเอง กิเลสตัณหาอุปาทานมีอวิชชาเป็นต้นเงื่อนนี่คือต้นเหตุของความทุกข์ ที่ต้องพยายามละกำจัดขุดรากถอนโคนมันให้จงได้ ถ้าทำได้ก็จะมีความเป็นอิสระ จะมีความเย็นที่สนิท เป็นความเย็นที่เป็นความสุขเกษมเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถ้าจะถามว่านิโรธคืออะไร ท่านก็บอกว่านิโรธนี้ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งในพุทธศาสนานั้นอะไรอะไรก็เป็นธาตุทั้งนั้นนะคะ แต่เรายังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของธาตุ ไปให้มากนัก เอาแต่เพียงว่านิโรธก็เป็นธาตุชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นธาตุชนิดหนึ่งก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติถ้าตั้งอยู่ที่ไหน ชี้ไม่ได้หรอกค่ะอยู่ทั่วไปนี่แหละ ในชีวิตของเราแต่ละวันละวันหรือแต่ละขณะขณะ เราได้สัมผัส กับสิ่งที่เป็นนิโรธคือเป็นความดับทุกขณะ แต่เราไม่รู้เรามองเห็นแต่ไอ้ความเป็นความอยู่ความอยากความได้ หรือมองเห็นความทุกข์แต่ที่จริงแล้วเราได้สัมผัสกับนิโรธทุกขณะเหมือนอย่างในไตรลักษณ์ที่บอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง มันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเท่านั้นเองมันดับไปนี่แหละมันคืออาการของนิโรธเกิดขึ้น แต่มนุษย์เรามักจะวุ่นวายอยู่กับความมีความเป็นความได้ก็เลยมองไม่เห็นปล่อยใจให้เป็นทุกข์อยู่แต่โปรดรู้เถอะค่ะว่านิโรธเป็นธาตุชนิดหนึ่งแล้วก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติล้อมรอบตัวมนุษย์อยู่ทุกขณะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เผอิญมาถูกเข้า กับสิ่งนี้คือกับนิโรธที่เป็นธาตุชนิดหนึ่งนั้นหรือนิโรธธาตุสิ่งนั้นก็จะดับไป เช่นความทุกข์ที่กำลังร้อนๆกำลังเผาไหม้เกรียมเนี่ยนะคะมากระทบเข้ากับนิโรธธาตุกระทบอย่างไรก็เพราะว่าเกิดมีสติสัมปชัญญะมีปัญญามองเห็นว่าโอ้แท้ที่จริงมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่ใช่อยู่ตลอดเวลา พอเห็นอย่างนี้เข้าจิตมันเย็นลงนี่แหละเรียกว่า ได้กระทบแล้วกับนิโรธธาตุมันความทุกข์ความร้อนความเผาไหม้เกรียมมันก็ค่อยๆเย็นลงจนกระทั่งดับไป นี่คือความหมายว่าสิ่งใดมาถูกเข้ากับนิโรธธาตุสิ่งนั้นก็จะดับไปด้วยนะคะ เช่นความทุกข์มาถึงความทุกข์ก็ดับ เหตุนั้นมาถึงเหตุนั้นก็ดับคือเหตุอะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุที่ไม่ถูกไม่ต้องเป็นเหตุที่นำมาซึ่งความทุกข์มันก็จะดับ เช่นอวิชชามากระทบกับนิโรธธาตุ อวิชชาดับ อวิชชาดับไปแต่จะเกิดเป็นวิชชาคือแสงสว่างความรู้ขึ้น อุปาทานกระทบกับนิโรธธาตุความยึดมั่นถือมั่น หายไปผ่อนคลายละเลิกได้เกิดความเป็นอิสระ ตัณหากระทบกับนิโรธธาตุตัณหาดับไปเกิดความเย็น หรือเกิดเป็นสัมมาสังกัปปะคือเป็นความอยากที่ประกอบด้วยสติปัญญาที่จะกระทำสิ่งที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์โดยไม่ทำใจของตนให้เป็นความทุกข์ หรือสังขาร ที่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์อย่างหนึ่งคือการปรุงแต่ง ปรุงแต่งคิดไปเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านสารพัด หาสาระประโยชน์หาแก่นสารหาต้นเหตุก็ไม่พบ แต่ด้วยความเคยชิน ด้วยความเขลาที่ถูกอวิชชาครอบงำคิดปรุงแต่งไปสารพัดไม่รู้จบ พอสังขารความปรุงแต่งนี้มากระทบเข้ากับนิโรธธาตุคือได้สติขึ้นมา ได้สติขึ้นมาปัญญาเป็นแสงสว่างว่าเอ๊ะ นี่กำลังปรุงแต่งนะเพื่ออะไรไม่เห็นมีประโยชน์ไม่เห็นมีสาระแก่นสาร เสียทั้งเวลาเสียทั้งสมองเสียทั้งพลังใจ มีแต่จะนำความเหี่ยวแห้งใจให้มันเกิดขึ้น พอระลึกได้ด้วยสติปัญญาเท่านี้ สังขารก็ดับ เกิดเป็นปัญญาที่จะรู้ว่าถ้าจะคิดก็คิดแต่ในสิ่งที่จำเป็นที่เกิดประโยชน์ถ้าสิ่งที่มันไม่จำเป็นไม่เกิดประโยชน์อย่าคิดเลยเป็นทุกข์เปล่าๆเห็นไหมคะพอมากระทบกับนิโรธธาตุเข้าสังขารดับ พอสังขารดับเท่านั้นสิ่งที่เหลือก็คือความเย็น ความเย็นถ้าเย็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนดับสนิทมันก็เป็นความเย็นที่เรียกได้ว่าเป็นนิพพานนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของนิโรธนี้ถ้าสามารถเข้าถึงได้จนกระทั่งทำให้แจ้งได้ซึ่งนิโรธจิตนั้นก็จะไม่มีความทุกข์แล้วก็ไม่มีปัญหา ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะรวมความหมายของนิโรธนะคะก็หมายได้ถึงความดับ ความเย็นความเป็นอิสระ ดับจากอะไร ดับจากอวิชชา เย็นจากอะไรเป็นอิสระจากอะไรก็จากตัณหาความอยากจากอุปาทานความยึดมั่น นี่คือคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของคำว่านิโรธว่าหมายความว่าอย่างไร แล้วก็จะทำให้เกิดลักษณะแห่งความดับสนิท ให้แจ้งในความดับสนิทนั้นอย่างไร ทีนี้ก็เพื่อจะอธิบายให้ชัดอีกสักนิดหนึ่งถึงลักษณะของนิโรธนะคะจะพูดได้ว่า ถ้าหากว่านิโรธเกิดขึ้นมันจะมีภาวะของความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายใน ภายในที่เราเรียกว่าภายในใจเนี่ยนะคะแต่ใจอยู่ตรงไหนก็ชี้ไม่ได้เพราะมันไม่มีรูปไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นที่ข้างใน มันจะมีภาวะของความรู้สึกดับไม่เหลือ คือมันดับไม่เหลือนี่มันว่าง มันเย็นสนิท มันโปร่งมันเบาสบายไม่มีอะไรที่จะตะขิดตะขวงหรือเป็นเสี้ยนหนามอยู่ภายในเลย ไม่มีความวิตกไม่มีความกังวลกิเลสตัณหาอุปาทานแทรกเข้ามาไม่ได้ มันมีแต่ความว่างอย่างที่เรียกว่าแห่งสุญญตา ทีนี้ความดับไม่เหลืออันนี้คือความดับไม่เหลือแห่งอะไรก็คือความดับไม่เหลือแห่งราคะ ราคะก็คือความโลภ ราคะกับโลภะอยู่ในกลุ่มของกิเลสตัวแรก คือความโลภแต่ถ้าหากว่าเรียกว่าราคะแล้วก็มันเหนียวแน่นมากกว่าโลภะเฉยๆถ้าก็เป็นความโลภอยากได้อย่างชนิดที่ท่านบอกว่าราคะมันเหนียวแน่นมาก มันสละยาก เพราะฉะนั้นดับไม่เหลือแห่งราคะก็คือดับ ราคะอย่างไม่เหลือเศษภายในใจเลย มีคำเป็นภาษาบาลีว่าอเสสะ วิราคะนิโรโทซึ่งก็คงจะได้เคยพบในบทสวดมนต์แล้วนะคะอเสสะ วิราคะนิโรโท นี่ก็คือความหมายที่ว่าดับไม่เหลือแห่งราคะ ทีนี้ลักษณะที่สองของนิโรธก็คือ จะมีอาการของความสลัดคืน คือมันดับแล้วแล้วก็ยังอยากจะกวาดออกไปให้เกลี้ยงไม่ให้เหลือเศษติดเลยก็สลัดคืนเช่นสลัดความรักที่เคยรักอย่างหัวปักหัวปั๊มกับใครคนหนึ่งก็ตาม ทีนี้พอเกิดความรู้สึกได้เห็นจริงอย่างที่เขาว่ารู้จักจริงเห็นจริงแล้ว ว่าคนคนนั้นนั้นมีลักษณะของความรักที่เป็นมารยาที่เป็นความรักที่ไม่สุจริตไม่เที่ยงตรงทรยศอย่างไร ชัดเจน ก็เกิดความดับไม่เหลือแห่งราคะนั้น แล้วก็ ยังอยากที่จะถึงกับความสลัดคืนไอ้ความรักที่เคยมีเคยเป็นเคยเกี่ยวข้องไม่เหลือเศษสลัดคืนไปจนเกลี้ยงนี่เป็นอุปมานะคะ แต่ในที่นี้ก็หมายถึงความว่าสลัดคืนราคะที่มันเกิดขึ้นในจิตตามสัญชาตญาณนั้นสลัดคืนไปให้แก่เจ้าของเดิม โดยเราสมมติว่าเป็นเจ้าของเดิมนั่นก็คือแก่ธรรมชาติที่จริงธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจว่าจะบอกให้มนุษย์เนี่ยมีราคะมีโทสะมีโมหะแต่สัญชาตญาณของมนุษย์ที่ยังไม่ได้รับการฝึกปรืออบรมไปคว้าเอามา แต่บัดนี้รู้จักชัดเจนแล้วก็สลัดคืนไป